สวัสดีครับผมชาไทยบางแสนไฟท์คลับครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
ซ้อมเกือบเดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไฟท์คลับ
อยู่ที่
ชลบุรี
ก็ที่เดิมเลยเนาะ
ที่เดิม
และที่นั้นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นครูบ้างสอนเราบ้างอ่ะ
เพชรนายาเกียรติพิทักษ์พวกนี้ครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่น้องในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
อืม
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ย
ทันเทพ
ทันเทพเคยต่อยทันเทพไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือจัดจ้าน
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ค่อยว่าบนเวทีครับ
อ่ะก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่องสามครับ
น้องสาววันนั้นต่อยกับ
เพชรอัศวิน
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อยสิบสาม
ครับ
ผมเราจะทำได้อีกเหรอร้อยสิบสามตัวใหญ่นะ
ทำได้ครับ
ได้ประมาณเท่าไหร่ร้อยสิบสามสิบสี่ดีกว่า
ผมปล่อยร้อยสิบหกก็ไม่เสียเปรียบ
อืมวันนี้ร้อยสิบสามเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง เกินอยู่
เกินจุดสองครับ
จุดสองโอ้ยสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ร้อยยี่สิบได้
อ่าสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบได้
คนจังหวัด
สุราษฎร์
เด็กสุราษฎร์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ฝากชาวใต้สุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะนี่ขอให้โชคดีนะครับ